ฟินจนวูบ ใบเฟิร์นนายคลั่งรักกลางไอจีเปิดตัวและหวานรสอ้อยคว่ำ grand opening เรียกว่า แฟน ได้เต็มปากเต็มคำแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักขวัญใจชาวโซเชียล พระเอกสุดหล่อนายณภัทรและนางเอกคนสวยใบเฟิร์นพิมชนกที่ล่าสุดเพิ่งควงคู่ออกงานกันไป มีโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งทำเอาเหล่า FC ฟินจนแทบวูบกันเลยทีเดียว ล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็ได้เผยภาพเก็บตกโมเมนต์ออกงานคู่กันหลังเปลี่ยนสถานะ พร้อมติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันบอกเลยว่าแต่ละภาพแต่ละช็อตหมองตาหวาดหยดย้อยคลั่งรักกันสุดๆ ไปเลยจ้า งานนี้บรรดาแฟนคลับอดใจไม่ไหวแห่คอมเมนต์แซวสนั่น ว่าหวานเจี๊ยบคลั่งรักกันสุด ความสัมพันธ์ที่คอย support กันมันดีมาก เต้าเค้กแครอทเขินไม่ไหว ยินดีและอิจฉาที่ได้ใจณภัทรทั้งคู่หากันจนเจอ ชีวิตดีกว่าเมื่อมีนายและใบเฟิร์น